ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วจ้ะทุกคนของเราก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมป๊าป๊าเก่งมากเลยทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาตกปลากันที่เดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแม่นาก็เอาของกินมาเพียบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราไม่ได้เตรียมเสบียงอะไรมาเยอะนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าต้องหิวแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่นาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เนี่ยเรานำข้าวมานะคะ แล้วก็มีผัดหมี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วยค่ะ นี่ด้วยนะคะ วันนี้นำขนมปังมาด้วยจ้าเพื่อนๆจ้า กันหิวนะคะ เผื่อว่าเราจะกลับช้านะคะ แล้วก็มีนมมาหนึ่งขวดด้วยค่ะ ผลไม้นะคะมะละกอ เอามะละกอมากินด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็นี่นะคะ ส้มใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะคะ แล้วก็มีส้มเล็กนะคะ เป็นส้มจีนค่ะเพื่อนๆจ๋า ส้มเล็กๆ ลูกเหมือนมะนาวเลยเนาะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ ที่เรานำมา รอบนี้นะคะ แล้วก็มีเมล็ดทานตะวันด้วยค่ะ และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็คือเราต้องมีน้ำอุ่นมานะคะ ช่วงนี้แม่นาก็จะทานน้ำอุ่นเยอะหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงสี่สิบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านสักกี่ตัวนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่นาตั้งใจอยากจะได้ปลานิลกลับบ้านเพื่อที่จะทำ น้ำยาขนมจีนนะคะ แล้วก็ทำห่อหมกนะคะ เพื่อนจ๋าอยากกินมากๆเลยนะคะ ก็ช่วยกันลุ้นให้เราได้ปลากลับบ้านเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะตกปลากันได้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็มี เด็กๆมาตกปลากันด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่คนที่เขานั่งตกปลากันอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ เก่งเก่ง ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะคะทุกคน ปลาก็เริ่มขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีหลายคนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ
搞陷阱啊！
เมื่อกี้มีปลาตัวใหญ่นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลเลยที่เขาตกได้นะ เดี๋ยวเรากำลังจะได้อยู่นะคะ
哎，哎，
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะทุกคนนี่ของเราก็ได้แล้วนะคะ
大飞大飞大飞！
เห็นไหมป๊าป๊าเก่งมากเลยทุกคนจ้ะนี่นะคะ โอ้โห
有有有。
ตัวใหญ่ด้วย นี่ได้ปลากลับบ้านตัวใหญ่แล้วนะคะ เย้เย้ป๊าป๊าเราได้ปลาตัวใหญ่มาอีกแล้วนะคะ เก่งจังเลยค่ะทุกคนค่ะขึ้นไหมป๊าป๊า
嗯，没看到，线不行啊，这家伙力气大得很。
โอ้ตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน
啊，
สุดยอดเลย
差不多吧。哎呦，
ปลานี่แพงมากนะคะทุกคนนี่ มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านนะลูกจ๋า
哇，这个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 ，我操！
นี่คือปลาที่เราตกได้วันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ตัวใหญ่
这个。